ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ผู้ที่สนใจในการศึกษาธรรมะ ใคร่ในการเรียนรู้ธรรมะ คราวที่แล้วก็เราไปถึง เดรัจฉานภูมิเราไปถึงตอนที่ มนุษย์นั้น เวลายามตายลงไปเนี่ยก็ถ้ามีใจเศร้าหมองมีจิต เกิดเป็นโทสะโมหะอะไรอย่างนี้ก็ จะไปเกิดนะเป็นเดรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้างนะเป็นอสุรกายบ้างนะดังนั้นจิตที่ก่อนตายนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะก็ในอบายภูมิทั้งสี่เหล่านี้นั้น สัตว์ในอบายภูมิอบายภูมิทั้งสามข้างต้นเนี่ย ตลอดทุกเวลาทุกนาทีทุกวินาที ต้องเสวยทุกโทษอยู่เป็นประจำ ไม่มีเวลาว่างเว้นเลยเพราะอยู่ในโลกเวรกรรมนะก็จำต้องใช้เวรกรรมของตนไป ตามที่ตนได้สร้างไว้ แต่อบายภูมิสุดท้ายคือติรัจฉานภูมินี้ ถึงแม้จะเป็นโลกเวรโลกกรรมนะเหมือนกันก็จริง แต่ก็เป็นโลกที่อยู่แห่งสัตว์ของที่มีเวรกรรมเบาบางนะฉะนั้นเขาจึงมีโอกาสที่จะมีความยินดีในเหตุสามประการดังกล่าวแล้วข้างต้น และอาจที่จะเกิด กุศลจิตได้ในบางขณะ และในขณะที่เขาเกิดกุศลจิต แล้วตายลงเนี่ย ไปด้วยจิตที่ไม่สมองเขาก็ต้องยอมได้ไปเกิดในสุคติภูมิ เพื่อความเข้าใจง่ายๆเพิ่งดูตัวอย่างเรื่องที่จะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของชรสานาชีวกนะชรสานาชีวก เรื่องจะเป็นยังไงนั้นก็มีข้อความอยู่ว่า ครั้นศาสนาแห่งองค์สมเด็จพระ กัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นคือพระเจ้าองค์ที่สามแห่งภัทรกัปนะมีงูเหลือมใหญ่ตัวหนึ่งนะ มีงูเหลือมใหญ่ตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในเขตวัดป่านะซึ่งมีพระภิกษุสามเณรอยู่มากมายหลายรูป ก็ในบรรดาพระภิกษุสามเณรเหล่านั้น พระภิกษุทั้งหลายผู้เรียนพระอภิธรรมปิฎกเมื่อเรียนจนคล่องแคล่วดีแล้ว ก็ชวนกันเข้าป่าหลังวัด แล้วก็ทำสัง สังวัตยายนะพระอภิธรรมณที่ใกล้ๆงูเหลือมใหญ่ตัวนั้นอาศัยอยู่ โดยหารู้ตัวไม่ และในขณะนั้นงูเหลือม ก็กำลังหลับอยู่ตามปกติแห่งงูงูที่ชอบในความหลับ เมื่อถึงพระบาลีแจกอายตนะ พระภิกษุก็สวดเนื่องไปด้วยเสียงมิได้ขาดงูเหลือมนั้น ตื่นขึ้นแล้วได้ยินเสียงเจ้าเจ้า แห่งพระสงฆ์สังวัตยายคัมภีร์อายตนะวิภังค์ ก็เกิดความยินดีในเสียงวัดสังวัตยายนั้น ตะแคงหูฟังอยู่ จนเจ้ากู เหล่านั้นสวดอายตนะ วิภังค์จบแล้ว ก็กระสุนนิทานรับต่อไป แม้ในการต่อมาภายหลัง พากันมากระทำสังธรรมะสังวัตยายพระอภิธรรมณที่นั้นอีก งูเหลือมใหญ่ตัวนั้นก็ไม่หลีกหนีนะเพราะ มีจิตยินดีใคร่จะฟังคัมภีร์อายตนะวิภังค์ ทั้งทั้งที่ไม่รู้เรื่องรู้ความไม่รู้ภาษา เหตุการณ์เป็นอยู่ดังนี้เป็นประจำ ข่าวหนึ่งงูเหลือมใหญ่นั้น ป่วยไข้ใกล้จะตายนอนสมอยู่ พระผู้เป็นเจ้าเหล่านั้นก็พากัน กันมากระทำ คณะสังวัตยายอภอภิธรรมณที่นั้นตามเคย เมื่อถึงพระบาลีแจกอายตนะที่ตนจะฟัง งูนั้น ถือเอาไปอารมณ์ถือเอาไปอารมณ์ จุติ จุติจิตตายไปด้วยเอากุศลกรรมนิมิต ตายไปแล้วก็ได้ไปอุบัติบังเกิดเป็น เทพบุตรอยู่ในดาวดึงส์สวรรค์เทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันเป็นสุขอยู่สิ้นกาลนาน ตกมาถึงพุทธพุทธ พุทธ พุทธุปบาทการนี้ พระองค์เสด็จพระ สักยมุนีโคดมบรมครูเจ้าแห่งเราทั้งหลาย เสด็จเข้าสู่นิพพานไปแล้ว เทพบุตรอดีตงูเหลือมนั้นก็ได้จุติลงมาบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ ซึ่งมีทรัพย์มหาศาลอุดมไปด้วยมนุษย์สมบัติทุกประการ เมื่อถึงการจำเริญวัยวัฒนา มานพหนุ่มพราหมณ์นั้นก็เกิดความเบื่อหน่ายในสขารวะวิสัย เห็นโทษในเบญจกามคุณและเห็นอานิสงส์ในเนคขมะบรรพชา ก็ออกจากเรือนไปสู่ป่าทรงพจน์ เป็นดาบส ภายนอกพระพุทธศาสนา ตั้งอาสมอยู่ในป่านั้น บำเพ็ญเพียรตามประเพณีแห่งดาบส ปรากฏนามว่า ชรสานาชีวก ต่อมาภายหลังก็มีเกียรติยศว่าชรสานาชีวกผู้นี้ มีปัญญาลึกล้ำหนักหนาไม่มีใครสามารถที่จะเทียบเทียมเสมอได้ บรรดาอาชีวกทั้งหลาย ต่างก็ยกย่องนับถือท่านเป็นอาจารย์ ทั้งนี้ก็เพราะปัญญาเกิดในปฏิสนธิจิต เหตุที่ชาติเมื่อตนเกิดเป็นงูเหลือม อาศัยวัดได้ฟังพระอภิธรรมมา การครั้งนั้น พระนางสิริธรรมาราชเทวี ซึ่งเป็นพระอัครมเหสีในพระเจ้า วินทุสารมหาราชนะแห่งนครปาตลีบุตร ได้ประสูติพระราชโอรสปรากฏด้วยบุญญลักษณ์ จำเดิมแต่พระราชกุมารประสูติมา พระทัยแห่งพระบิดามารดามีแต่ความยินดี ตลอดจนไฟ ไฟฟ้าประชาชี และเสนาบดีทั้งหลาย ต่างก็มีจิตยินดีมิได้มีความเศร้าโศก เพราะฉะนั้น พระญาติพระวงศ์ทั้งหลาย จึงได้ถวายพระนามพระราชกุมารนั้นว่า เจ้าชายอโศกราชกุมารนะคณะ ถวายพระ ราชกุมารนามว่า เจ้าชายอโศกราชกุมาร เมื่อเจ้าชายอโศกราชกุมาร ค่อยๆทรงพระจำเริญ รู้ เดินได้แล้วนะรู้ย่างพระบาทเสด็จได้แล้ว พระนางสิริธรรมาราชเทวีก็ประสูติพระโอรสอีกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าเจ้าชายดิสะนะดิสะราชกุมาร การวันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าพินทุสารขัตติยาธิบดี ทรงอุ้มพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าชายอโศกราชกุมาร ให้นั่งเหนือพระเพดานให้เจ้ากุมารนั้นเล่นพระมหาสัง ทักขิณาวัตรเจ้าชายอโศกราชกุมาร ทรงเล่นอยู่สักครู่ตามภาษาทารกแล้ว ก็ลงพระบังคน เบาก็คือถ่ายปัสสาวะลง ในพระมหาสัง ทักขิณาวัตรนั้น พระเดชพระราชบิดาทรงพระโกฏายิ่งนัก ก็จับเอาพระมหาสังทักขิณาวัตรทั้งมูดนั้น ลาดลงเหนือเศียรเกล้าพระราชโอรส แล้วทรงมองดูด้วยสายพระเนตรอันขุ่นเคืองในสายตาอันขุ่นเคือง เสด็จพระนางพระยานะสิริธรรมา ทรงเห็นพระราชสามีนะทรงมีอารมณ์ไม่ดีเช่นนั้น ก็รับเอาพระราชโอรส อโศกราช กุมารนะมาจากพระ พระราชสวามี ก็ทรงนำเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ไปเล่าให้ท่านชรสานาชีวก ซึ่งเป็นผู้ที่พระนางเคารพนับถือยิ่งกว่าดบสทั้งปวงให้ได้ฟัง ครั้นท่านอาจารย์ดบสอดีตงูอาศัยวัด ได้สดับคำบอกเล่าของพระนางเจ้า ก็ทราบด้วยญาณแห่งตนว่า จึงถวายพระพรว่า พระราชเทวีเจ้า อย่าทรงพระปรารภลำพึงเลย พระโอรสนี้จักฆ่าพระราชกุมารอันต่างพระมารดาเก้าสิบเก้าพระองค์ แล้วจักได้เป็นบรมอัครราชาธิราช ในพื้นสกลชมพูทวีปเป็นเที่ยงแท้ ก็แลสมเด็จพระเจ้าพินทุสารบรมกษัตริย์นั้น ทรงมีพระราชโอรสกันด้วย กับนางสนมอื่นๆอีกเก้าสิบเก้าพระองค์ เมื่อนับรวมพระเจ้าอโศกราชกุมารเนี่ย และพระติสสะราชกุมารนะซึ่ง เป็นโอรสประสูติจากพระนางสิริธรรมาอัครมเหสี ก็รวมเป็นพระโอรสหนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์พอดี เมื่อทรงทราบคำพยากรณ์แห่งท่านชรนาสาชีวกเช่นนี้ ก็ทรงหวั่นไหวในพระทัย ฉะนั้นเมื่อเจ้าอโศกราชกุมาร ทรงเจริญวัยวัฒนาการแล้ว ก็ทรงแต่งตั้ง ในตำแหน่งหน้าที่มหาอุปราช แล้วก็ทรงจัดการส่งเจ้าอโศกอุปราชนั้น ให้ไปครองกรุงอุชเชนีกรุงอุชเชนี แคว้นอวันตีทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการประหารกัน อันจะพึงบังเกิดมีในวันข้างหน้าตามคำพยากรณ์ เมื่อถึงกำหนดเลิกออกจากพระนครเจ้าชายอโศกอุปราช ก็เข้าไปถวายบังคมลาสมเด็จพระราชบิดาพระ ราชมารดา พาพวกไพร่พลเดินทางรอนแรมมา จนกระทั่งถึง เวทิสนครเวทิสนครระหว่างหนทาง ก็ทรงมีคำสั่งยับให้ยับยั้งนะตั้งพระพาที่อาศัยชั่วคราวในที่นั้น เดี๋ยวทอดประเด็นเห็นธิดาของ เวท มานกะเศรษฐีซึ่งมีรูปรูปทรงอันงามวิไลวัน ก็ทรงผูกพันพระทัยในธิดาเศรษฐี ก็ให้ไปสู่ขอต่อเศรษฐีผู้บิดาเมื่อเศรษฐีบิดายกให้แล้ว ก็ทรงอยู่สมัครสังวาสกัน ด้วยนางนั้นหลายราตรี จนกระทั่งนาง มีครรภ์ตั้งครรภ์ จึงได้พาไปยังกรุงอุชเชนีอวันตีรัฐ ทรงมีพระราชบุตรราชธิดานะครับพระ โดยพระนางเศรษฐพระนางเศรษฐีธิดานั้นอีกสองพระองค์ก็คือ พระเจ้ามหินทะนะพระมหินทะราชกุมารหนึ่งนะพระ สังฆตมิ ราชพระราชธิดานะพระสังฆตะ พระสังฆ มิตาราชธิดาหนึ่ง โดยราชสมบัติอยู่ในพระนครนั้น ประดุจดังเทวสมบัติ พระพระเจ้าบิณฑุสารพระชนกนั้น ครั้นเสวยราชสมบัติในปาตลีบุตร มหานครมาสิ้นกาลช้านาน เมื่อพระองค์ทรงถึงการนะใกล้ จะเสด็จทิวงคต บรรทมอยู่เหนือมรณะมันจะอาจทรงโศกะอาดุลภาพ ระลึกถึงอโศกอุปราชราชกุมารจึงรับสั่งให้ราชบุรุษไปแจ้งข่าวให้เข้ามาเฝ้า เจ้าอุปราชอโศกราชกุมารได้ทรงฟังสารรับสั่งให้หาก็ได้เสด็จกลับมาโดยเร็ว เมื่อมาถึงสำนักสมเด็จพระราชบิดาแล้ว ก็ทรงปฏิบัติอภิบาลรักษาจนกระทั่งสมเด็จพระราชบิดาเสด็จสวรรคต จึงทรงจัดแจงพระราชพิธีการ ที่จะถวายพระเพลิงพระศพพระราชบิดา ครั้นการถวายพระเพลิงเสร็จสิ้น แล้วเจ็ดวันหมู่เสนาพฤติมัดนะและราษฎรไพร่พลเมือง ทรงมีความเลื่อมใสในพระเจ้าอุปราชอยู่แล้ว ก็พร้อมใจกันถวายราชสมบัติในกรุง ปาตลีบุตรมหานครให้แก่พระองค์ เจ้าอโศกราชกุมาร เมื่อได้เสวยราชสมบัติเป็นพระราชาธิบดีณปาตลีบุตรมหานครแล้ว ก็ทรงแต่งตั้งดิษราชกุมารผู้ร่วมอุทธรก็คือผู้ร่วมมารดาเดียวกัน ในตำแหน่ง ที่มหาอุปราชแทน กล่าวถึง พระสุมนราชกุมาร ซึ่งเป็นพระพระราชอนุชาต่างพระราชมารดาแห่งพระเจ้า อโศกราชาธิบดี ก็ได้ทรงกินแหนงในพระทัย ใครจะได้เป็นใหญ่ในกรุงปาฏิบุตรสืบแทนสมเด็จพระราชบิดา จึงทรงปรารถนา จักประหารพระเจ้าอโศกมหาราชองค์ใหม่ ผู้เป็นพระเชษฐาต่างพระมารดาแห่งตนเสีย โดยทรงพระดำริอย่างหนักแน่นว่า แม้ข้าจะถึงความตายก็จงตายเสียในครั้งนี้ ถ้าแม้ไม่ตายก็จักได้ราชสมบัติเป็นใหญ่ในปาตลิบุตรมหานครนี้ เมื่อทรงคิดดังนั้นแล้วนะ จึงค่อยปรึกษาเป็นความลับ กับด้วยพระราชกุมารผู้เป็นพระโอรสร่วมชนกร่วมกันทั้งเก้าสิบแปดพระองค์ ในที่สุดก็ตกลงร่วมใจกัน ในอันที่จะทำสงครามกับ ด้วยพระเจ้า อโศกมหาราชอโศกราชนะ ครั้นถึงเวลาเลิกดีที่โหรกำหนดให้แล้ว พระสุมนราชกุมารผู้คิดการใหญ่ ก็ประชุมพลแวดล้อมด้วยพระกนิษฐาราชกุมาร ผู้เป็นพระเจ้าน้องยาเธอต่างพระบรรดาทั้งเก้าสิบแปดพระองค์นั้น ยกพยุหโยธาทัพ มาตั้งประชิด จะทำสงคราม พาดประหารกันกับด้วย พระเจ้าประสบ ผู้พี่โดยอิทธิพลอันหนาแน่นมากมาย เปรียบประหนึ่งหมู่คลื่นในท้องสาครสมุทรอันหวั่นไหวน่าเกรงกลัว ฝ่ายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงปาตลีบุตรกรุงปาตลีบุตร พระองค์ใหม่ก็ไม่ได้มีพระทัยย่นย่อกลัวเกรงแต่ประการใด พระองค์พร้อมด้วยเจ้าดิษะอุปราชนะ ก็ได้ทรง อเนกนิกรโยธา ออกมาต่อต้านสงครามการนำยุทธนาการสัพยุทธ กับด้วยพระอนุชาต่างพระมารดาเหล่านั้น ในที่สุดด้วยเชิงยุทธอันเหนือกว่า สมเด็จพระเจ้าอโศกราชาก็ได้ชัย ทรงจับพระราชกุมารทั้งเก้าสิบเก้าพระองค์นั้น ได้แล้ว ก็มีพระบรมราชโองการโปรดให้สำเร็จโทษ ผู้กบฏเหล่านั้นเสีย เมื่อสิ้นเสียงน้ำแผ่นดินเสร็จแล้ว พระองค์ก็ทรงมีพระทัยผ่องแผ้ว ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนให้ได้รับความสุขตามสมควรแก่อัตภาพ แล้วให้ราชบุรุษไปรับเอาพระอัครมเหสี พร้อมทั้งพระราชบุตรธิดาออกมาจากแคว้นอวันตี เสวยราชสมบัติในกรุงปาฏลีบุตรมหานครเป็นสุขนักหนา อยู่มาวันหนึ่ง จึงสำเร็จพระ อโศกมหาราชานะ แต่ทรงมีพระปุจฉาทูลสมเด็จ ทูลถามสมเด็จพระราชมารดาขึ้นว่า ข้าแต่พระชนนีเจ้า ลูกมาได้เอกราชสมบัติเป็นสุขอยู่บัดนี้ เคยได้มีผู้ใดทำนายทายทักไว้แต่ปางก่อนบ้างหรือไม่หาไม่ได้ สมเด็จพระ ราชชนนีสิริธรรมา ก็ตรัสเล่าถึงเรื่องที่ท่านชรสานาชีวชีวการนะ ได้เคยทำนายไว้นะและบัดนี้ ก็สมจริงตามคำทำนายนั้นทุกประการ เมื่อทรงทราบว่าในขณะนั้น ท่านอาชีวก นั้นยังมีชีวิตอยู่ในป่าไกลจากพระบรมมหาราชวัง ประมาณหนึ่งร้อยโยชน์ ก็ทรงมีพระราชฤทัยปราโมทย์โสมนัสปีติ จึงมีพระบรมราชโองการตรัสสั่งอมาตย์กับด้วยข้าราชบริวารเป็นอันมาก ให้ตกแต่งพระสุพรรณศรีพิกา กาญจนะนาราชยานอันยิ่งใหญ่ไปเชื้อเชิญนิมนต์มา เราเทวกามารับพระบรมราชโองการสายเกล้าแล้ว ก็พาพวกคนแห่งสุวรรณราชยาน ไปถึงสำนักแห่งท่านอาชีวกาจารย์แล้ว ก็อาราธนาตามรับสั่ง พระชรสานาชีวกาจารย์นั้น ครั้นได้สดับมีพระบรมราชโองการให้หาเช่นนั้น ก็ขึ้นสู่พระสุพรรณศรีพิกาการนาวอทองนะที่เราเสวกามาตนำมารับ ราชบุรุษทั้งหลายก็ห้อมล้อมเดินทางมา ครั้นมาถึงวัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่อย่างสุขสำราญแห่งองค์พระอรหันต์ พระอัฏฐคุตเถระเจ้า ก็เข้าใจว่า เป็นอาวาสที่อยู่แห่งบรรพชิต จึงคิดใคร่ที่จะเยี่ยมเยียนตามธรรมเนียมแห่งนักบวช จึงบอกพนักงานหาหม้อทองให้หยุดแล้ว บอกเสวกามาตย์ผู้เป็นหัวหน้าให้รออยู่ก่อน เพราะตนมีประสงค์จะเข้าไปเยี่ยมบรรพชิตในในสำนักนี้ ครั้นแล้วท่านชารสานาชีวกาจารย์ ก็ลงจากยานนะลงจากวอทอง ยางบาทนะบทจรเข้าไปโดยเท้าเปล่า ถึงรักแห่งพระมหาเถระเจ้าแล้ว เห็นหมูสัตว์ซึ่งมีเสือโคร่งละมั่ง สุนัขในเนื้อกระต่ายไก่ฟ้า และหมูป่าเป็นอาทิเป็นฝูงฝูง อยู่ด้วยกันเป็นอันดี มิได้เบียดเบียนกันและกัน ด้วยอำนาจแห่งเมตตาภาวนาญาณแห่งองค์พระอรหันต์มหาเถระเจ้า ขอให้อัศจรรย์ใจเป็นยิ่งนักและสัตว์ป่าบางประเภทนั้นตนก็รู้จัก แต่ก็บางประเภทตนก็ไม่รู้จัก จึงทักถามพระมหาเถระเจ้าขึ้นว่า สัตว์จำพวกนี้ชื่ออะไร อายตนะนะเจ้าสัตว์ จำพวกนี้เนี่ยมันชื่ออายตนะ พระอัตถคตมหาเถระเจ้า จึงเล็งแลดูอุปนิสัยแห่งอาชีวกนั้น และทราบด้วยอดีตังสยานว่า อาชีวกดาบสนี้แต่ชาติก่อนเป็นงูเหลือม ได้ฟังสาวัตยายพระอภิธรรมแห่งพระภิกษุทั้งหลายผู้สวดตามคัมภีร์อายตนะวิภังค์มา ตั้งแต่ครั้งศาสนาแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว กล่าวตอบขึ้นให้ตรงกับ กับอุปนิสัยว่า อาชีวกใหญ่ได้ฟังชื่อ สัตว์แปลกหู ก็สงสัยใจอยู่คำกันจึงถามต่อไปว่า ดังนี้หรือ จึงชื่อว่าอายตนะ พระอัตถคตมหาเถระเจ้าผู้ชาญฉลาดก็วิสัชนาว่า ดูก่อนอาชีวก โลกทั้งปวงร้องเรียกสัตว์เหล่านี้ว่าราชสีห์บ้าง เสือโคร่งบ้างดังนี้เป็นต้น โดยสมมติ มติสัจจะอันไม่ได้ จริงไม่ได้แท้ แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสพระธรรมเทศนา โดยปรมัตถสัจจะอันมีอัตอันยอดเยี่ยมว่า สัตว์ทั้งหลายมีราชสีห์และเสือโคร่งเป็นต้นนั้น เรียกชื่อว่าขันธ์ห้า และธาตุที่แปด และอายตนะสิบสองอันเป็นที่ เกิดกุศลจิตนะกุศลจิตนะเจตสิก และเป็นที่จะให้เวียนว่ายตายเกิดอันยืดยาวช้านานไปในวัฏสงสาร ฉะนั้นเมื่อคำนึงถึงปรมัตถสัจจะ อันเป็นอัตอุดมแท้ดังนี้ เขาจึงเรียกชื่อสัตว์เหล่านั้นว่าอายตนะ เมื่อองค์อรหันต์พระอัฏฐคุตเถระเจ้า กล่าววิสัชนาชานี้นะชรนาชีวกาจารย์ ผู้มีญาณนุปนิสัยนะอันได้ฟังพระอภิธรรม ซึ่งเป็นปรมัตถธรรมแต่ปางก่อนติดมา ครั้นได้ฟังปรมัตถธรรมซ้ำอีกดังนี้ ก็มีความเข้าใจเกิดความรักใคร่ในพระบวรพระพุทธศาสนา มานะทิฏฐิแห่งตนหลุดล่วงไปนะจากดวงใจให้เกิดหิริโอตตัปปะ เมื่อมองดูสรีระร่างกายของตน อันทรงไว้ซึ่งเป็นอาชีวกนะซึ่งเป็นนักบวชเปลือยนะซึ่งมีร่างกายอันเปลือยเปล่า ก็ให้มีความละอาย จึงนั่งคุกเข่ายองๆลงอยู่ เบื้องหน้าแห่งสาวก แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีใจกรุณา ก็ยื่นผ้า อุทกสาดกนะให้อาชีวก รีบรับเอามา เอาผ้าอาบน้ำนั้นเนี่ยมานุ่งเข้าแล้ว ก็วิงวอนขอบรรพชาอุปสมบทในขณะนั้น องค์พระอรหันต์ก็เข้าไปในกุฏิสักครู่หนึ่งก็กลับมาพร้อมกับผ้าไตรจีวรและบาตร แล้วก็เป็นธุระจัดแจงให้อาชีวกนั้นได้รับการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระบวรพระพุทธศาสนา เมื่อการบรรพชาอุปสมบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมายังสถานที่ที่เราเสวกามาตย์ผู้พักรออยู่ แล้วบอกว่า มิสามารถจักไปสู่สำนักแห่งพระบรมกษัตริย์ พระเจ้าอโศกมหาราชได้นะพระเจ้าอโศกราชได้ โดยว่ามีภารกิจอันสำคัญที่จะต้องกระทำตามธรรมเนียมแห่งสมณะ เราเสวกามาตย์ก็วิงวอนอยู่หลายครั้ง เมื่อเห็นว่าอาชีวกผู้เป็นภิกษุบวชใหม่ มีอัต มีอัธยาศัยไม่ได้อนุโลมตามฆราวาส มิปรารถนาจะไปยังพระราชฐานอย่างแท้จริง ก็ชวนกลับมายังมหาพระนคร แล้วก็ขึ้นกราบบังคมทูลซึ่งเหตุการณ์ที่ท่านชรนา อาชีวกาจารย์ได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนา มีอัธยาศัยมัธยัสถ์อยู่ตามกิจสมณะนั้น ให้สำเร็จ พระเจ้าอโศกนาบพิตร ได้ทรงฟังทุกประการ พระองค์ได้ทรงสดับเรื่องราวนั้นแล้ว ก็ทรงนิ่งมัธยัสถ์ไม่ได้ตรัสประการใด ฝ่ายชรสานา ภิกษุบวชใหม่เมื่อได้บวชเป็นภิกษุภาวะแล้ว ก็มีใจผ่องแผ้ว ร่ำเรียนเอาพระกรรมฐานอุตสาหะพยายามบำเพ็ญวิปัสสนาธุระตามพระโอวทานุสาสนี โดยไม่ได้คำนึงถึงร่างกายและชีวิตแห่งตน ในไม่ช้าพระวิปัสสนาญาณก็ถึงความจำเริญขึ้นโดยลำดับ จนกระทั่งได้บรรลุพระปฐมนาปฐมมรรคขึ้นไปตราบเท่าถึงพระอรหัตผลญาณ และเป็นองค์พระอรหันต์ พระ มหาขีณาสพเจ้าอันประเสริฐสถิตอยู่ณอาวาสป่านั้น เมื่อถึงอายุขัยท่านก็ดับขันธปรินิพพานด้วยประการฉะนี้ นี่แหละท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ก็บรรดาสัตว์ซึ่งมีชีวิตอยู่ในเดรัจฉานภูมินี้ ในขณะที่เขาแต่แตกกายทำลายขันธ์ขาดใจตายจากโลกเดรัจฉานนั้น หากว่าจิตไม่เศร้าหมอง ยึดเหนี่ยวอารมณ์อันเป็นกุศลเกิดคตินิมิตอารมณ์ที่ดีแล้วดับขันธ์สิ้นชีวีลงไปในขณะนั้น ก็พลันจะไปบังเกิดในสุคติภูมิ คือได้ไปเกิดเป็นคนในมนุษย์โลกนี้นะ หรือมิฉะนั้นก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรณเบื้องสวรรค์เทวโลก ดังเช่นงูเหลือมใหญ่อาศัยวัด ได้ฟังอายตนะวิภังค์อันพระภิกษุสงฆ์สังวัตยาย แล้วได้เกิดคตินิมิตอารมณ์ที่ดี ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทพบุตรในดาวดึงส์เทวโลก และถ้าจิตใจเจริญพัฒนาขึ้นเรื่อยๆกุศลผลบุญก็จะส่งผลให้ เกิดปัญญา ปง ลงเห็นพระปรมัตถธรรม จนกระทั่งได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เจ้าขีณาสพ ซึ่งเป็น พระอริยบุคคลชั้นสูงสุดในพระบวรพระพุทธศาสนา ตามเรื่องชรสานาชีวก ที่เรากล่าวมานี้ก็มีได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามีปริมาณไม่มากนักจัดว่าเป็นกรณีพิเศษจริงๆ ที่จะได้มีโอกาสดีๆเช่นนี้ฉะนั้นขอท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ซึ่งได้มีวาสนาดีเกิดมาเป็นมนุษย์ในขณะนี้แล้ว ได้สนใจรักใคร่ในความเป็นเดรัจฉาน ซึ่งเป็นสัตว์ในอบายภูมิเลย ได้กล่าวถึงประเภทแห่งสัตว์ของเดรัจฉานทั้งหลาย พร้อมทั้งแสดงถึงชีวิตความเป็นอยู่แห่งสัตว์ผู้ไปอุบัติเกิดในเดรัจฉานภูมินี้มาพอสมควรแล้ว ก็ขอยุติ การแสดงธรรมะพระเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการละ